ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับชาว Genshin Impact ที่เดินทางผ่านไปผ่านมาทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผม
ครับ
กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นเรื่องราวตำนานและประวัติคร่าวๆของเจ้างูยักษ์ Orobashi no Mikoto เทพเจ้าแห่งเกาะวาตาซุมิที่ได้สูญสิ้นไปแล้วด้วยเพลงดาบมุโซโนะฮิโตทจิของโชกุนผู้แสนทรงพลังและน่าหวาดหวั่นโดยเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นเช่นไรก็เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ ในอดีตเมื่อนานมาแล้ว ณ ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ ได้มีสัตว์อสูรอสรพิษขนาดยักษ์เท่าภูเขาปรากฏตัวขึ้นมา ดวงตาของมันนั้นกลมโตมหึมา ลำตัวของมันนั้นว่ากันว่าสามารถโอบกอดรัดเกาะยาชิโอริได้ อสรพิษตนนี้นั้นมีที่มาที่ไปไม่แน่นอน แต่จากคำบอกเล่าตามตำนานได้กล่าวกันเอาไว้ว่า อสรพิษตนนี้ได้หนีออกมาจากดาร์กซี ดินแดนที่อยู่นอกเหนือการปกครองของเหล่าทวยเทพ ดินแดนที่สายตาของเทพเจ้าไม่อาจส่องไปถึง เจ้าอสรพิษนั้นได้สิ่งของติดไม้ติดมือกลับมาด้วย หลังจากที่มันได้ออกมาจากสถานที่แห่งนั้น สิ่งของนั้นก็คือกิ่งปะการังที่ติดอยู่ตามตัวของมัน กิ่งปะการังนี้ไม่ใช่สิ่งของธรรมดา แต่มันกลับแฝงไปด้วยพลังงานบางอย่างที่แข็งแกร่ง เจ้าอสรพิษนั้นได้ดำลงไปในห้วงลึกของทะเล ณ ที่แห่งนั้น อสรพิษนี้กลับพบกับเหล่าผู้คนที่ถูกทอดทิ้ง ให้อยู่ณห้วงลึกอันมืดมิดแห่งนี้ ด้วยความสงสารเหล่าผู้คนที่แสนอ่อนแอนั่นเอง มันจึงทำให้อสรพิษตนนี้ตัดสินใจที่จะอยู่ดูแลพวกเขา เหล่าผู้คนที่อยู่ในห้วงลึกนั้น เหมือนกับได้พบกับแสงสว่างท่ามกลางความมืดมิด จึงได้กล่าวขานนามของอสรพิษตนนี้ว่า Orobashi no Mikoto อสรพิษโอโรบาชินั้นได้สละกิ่งปะการังของตนเอง เพื่อมอบแสงสว่างให้กับเหล่าผู้คน และได้ใช้พลังของกิ่งปะการังนั้น สร้างกระแสน้ำวนขนาดยักษ์เคลื่อนไหวเป็นเกลียวคลื่นขนาดใหญ่ จนก่อให้เกิดเป็นเกาะที่มีชื่อว่าเกาะวาทาซุมิ และตั้งแต่นั้นมาโอโรบาชิก็มีอีกนามหนึ่งที่ถูกเรียกขานนั่นก็คือ วาตาซุมิโอมิคามิ บนเกาะวาตาซุมินั้นปกครองโดยระบบของศาลเจ้า โดยจะมีศาลเจ้าหลักนั้นเป็นใหญ่ ธุรกิจ การค้าขาย การออกกฎหมายต่างๆบนเกาะนั้น ล้วนแล้วแต่ถูกดูแลโดยศาลเจ้าประจำเกาะแทบทั้งสิ้น โดยศาลเจ้าแห่งเกาะวาตาซุมินั้นก็ถูกดูแลโดยคนของตระกูลมิโกะที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ตระกูลนั้นมีนามว่าตระกูลซันโกโนมิยะ ณ เวลานั้นในดินแดนอินาซึมะหรือบริเวณเกาะนารุคามิกำลังตกอยู่ในช่วงโกลาหลกับเหตุการณ์ที่เรียกว่า สงครามเทพเจ้าหรือสงครามอาคอนไรเดนโอโกโชผู้ยิ่งใหญ่นั้นจึงได้ไล่กำราบความวุ่นวายและได้รวบรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งเดียวกันด้วยพลังอำนาจที่เด็ดขาดและน่าหวาดหวั่นมันจึงทำให้สงครามอาคอนในครั้งนั้นได้จบลงไปแต่ยังไงก็ตามด้วยการที่ Orobashi no Mikoto นั้นเคารพในขอบเขตการปกครองของไรเดนและไม่ได้ก่อปัญหาอะไรมันจึงทำให้เกาะทั้งสองแห่งนี้อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบอาณาเขตของเกาะวาตาซึมิที่ปกครองโดยโอโรบาจินั้นจะอยู่ทางฟากของด้านตะวันตกและเกาะนารุคามิที่ปกครองโดยโชกุนนั้นจะอยู่ในด้านตะวันออกแต่แล้ววันหนึ่งก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นงูยักษ์ Orobashi no Mikoto อสรพิษยักษ์ได้เข้าไปล้ำเส้นเขตแดนของโชกุนผู้ยิ่งใหญ่มันจึงเกิดเป็นสงครามระหว่างโอโรบาจิและโชกุนสงครามในครั้งนั้นโหดร้ายและนำความทุกข์ยากมาสู่ประชาชนทั้งสองฝ่ายนั้นต่อสู้กันอย่างขมขื่นบนเกาะที่เรียกว่าเกาะยาชิโอริในฝั่งของโชกุนนั้นได้สูญเสียเทนกุนามว่าซายุริทหารคนสนิทของโชกุนไปแต่ในฝั่งของเกาะวาตาซุมินั้นได้สูญเสียเทพผู้เปรียบเสมือนแสงสว่างไปด้วยคมดาบมุโซโนะฮิโตทจิของโชกุนไรเดนซึ่งร่องรอยของการต่อสู้และซากของโอโรบาจินั้นพวกเราจะสามารถเห็นได้ที่เกาะยาชิโอริหลังจากจบสงครามไปตระกูลมิโกะแห่งเกาะวาตาซุมิอย่างตระกูลซังโกโนมิยะก็ได้ยอมแพ้และยอมรับว่าโชกุนแห่งอินาซุมะนั้นเป็นผู้ปกครองเด็ดขาดของประเทศนี้เรื่องราวทั้งหมดนั้นดูเหมือนว่าจะจบลงไปแล้วแต่ทว่าเลือดเนื้อของงูยักษ์ Orobashi no Mikoto ที่หลั่งไหลเข้าไปในดินแดนแห่งนี้นั้นได้เกิดเป็นความแค้นและจิตอาฆาตที่แสนรุนแรงและไม่มีวันดับสูญจิตอาฆาตที่แสนรุนแรงนี้เปรียบเสมือนกับคำสาปแช่งที่งูยักษ์โอโรบาจิได้หลงเหลือเอาไว้เปรียบเสมือนกับการประกาศว่าไม่ว่ายังไงงูยักษ์ตนนี้ก็จะไม่มีวันยอมแพ้เหล่าผู้คนนั้นจึงเรียกจิตอาฆาตนี้ว่าทาทาริกามิโดยหากใครก็ตามที่โดนคำสาปของทาทาริกามินี้เข้าไปแล้วแล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงเกี่ยวกับร่างกายร่างกายของเขาคนนั้นจะเกิดผื่นผุพองเวลาหลับนอนก็จะพบกับฝันร้ายและในจิตของเขาก็จะได้ยินเสียงของเขาผู้นั้นหรือก็คือเจ้างูยักษ์โอโรบาจิอยู่เสมอๆท้ายที่สุดเขาคนนั้นก็จะเสียชีวิตลงไปนั่นเองครับสำหรับเรื่องราวประวัติคร่าวๆแล้วก็ภาพใหญ่ๆของเทพแห่งท้องทะเลอย่าง Orobashi no Mikoto นั้นก็มีประมาณนี้นั่นเองครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีจุดที่น่าสงสัยในเรื่องราวอยู่นะครับซึ่งจุดๆนั้นก็คือทำไมตัวตนอย่างเจ้างูยักษ์โอโรบาจิที่รักสงบมาโดยตลอดเนี่ยจู่ดีๆกลับบุกโจมตีโชกุนซะงั้นนะครับซึ่งหากเราอ่านข้อมูลเพิ่มเติมจากปะการังเนี่ยเราก็จะพบนะครับว่าไอการต่อสู้ครั้งนี้นะครับตัวของเจ้างูยักษ์โอโรบาจิเนี่ยมันรู้ตัวดีอยู่แล้วครับว่ายังไงยังไงเนี่ยมันก็ต้องแพ้แล้วก็ไม่มีทางที่จะชนะโชกุนได้เลยแต่ว่ากลับยังเข้าไปต่อสู้อีกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสาเหตุนั้นเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรกันแน่แต่ถ้าเกิดจะให้ผมเดาแล้วแล้วก็นะผมคิดว่าเจ้างูยักษ์ตนนี้เนี่ยบางที อาจจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกับอัสดาฮาแห่งหลีเย่นั่นเองครับในเนื้อเรื่องของอัสดาฮาเนี่ยสาเหตุที่อัสดาฮาถูกกัดกร่อนอย่างรวดเร็วนั้นน่ะมันก็เกิดมาจากสาเหตุที่ชาวเมืองแห่งหลีเย่ขุดแร่ในเหมืองชามไปใช้งานมากจนเกินไปครับซึ่งแร่ในเหมืองนั้นเนี่ยมันก็เป็นแหล่งพลังงานของอัสดาฮานั่นเองครับผมเลยคิดว่างูยักษ์โอโรบาจิเนี่ยครับเขาก็ได้สละแหล่งพลังงานของตนเองอย่างกิ่งปะการังไปเหมือนกันครับเลยค่อนข้างคิดว่าบางทีเนี่ยเจ้างูยักษ์เนี่ยสาเหตุที่แบบเกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ไปโจมตีโชกุนเนี่ยครับสาเหตุมันก็อาจจะเกิดมาจากการที่ตัวเขาเนี่ยนะถูกกัดกร่อนก็เป็นได้ครับทำให้จิตใจของเขาเนี่ยไม่มั่นคงแล้วก็พุ่งเข้าไปโจมตีนั่นเองนะครับเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ